นี่เป็นอาหารเกาหลีร้านลับในโคเรียทาวน์ที่ราคาถูกมากและร้อยยี่สิบเก้าบาทและรสชาติเหมือนไปกินที่เกาหลีเลยรีวิวร้านอาหารเกาหลีชองดัมเมนูแปลกๆที่คนไทยยังไม่เคยกินที่นี่มีเพียบบะหมี่ซุปทะเลรสเผ็ดอันเนี้ยสามร้อยบาทซีฟู้ดเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มเข้มข้นกำลังดีไม่เผ็ดเกินไปอร่อยมากรสชาติจะเค็มนัวหอมทะเลหอมพริกป่นเกาหลีขาหมูเกาหลีแปดร้อยบาทอันเนี้ยเขาจะให้มาแบบทั้งขาเลยเปื่อยนุ่มกำลังดีหอมเครื่องสมุนไพรเกาหลีมากไอ้ที่แปลกเนี่ยคือจินดักไก่ตุ๋นซอสดำและข้างในจะมีเส้นมันหนึบๆให้เคี้ยวแบบโคตรอร่อยเลยอันเนี้ยเนื้อไก่คือเปื่อยนุ่มมากอร่อยของดองเกาหลีก็มีเหมือนกันกุ้งกับแซลมอนดองอันเนี้ยห้าร้อยบาทคือเนื้อมันเด้งมากเค็มหวานหวานกินเปล่าๆได้เลยไม่คาวคือเราชอบอันนี้มากเลยอ่ะเนื้อมันเด้งเค็มหวานหวานอร่อยมากแล้วก็มีปูไข่ดองสองตัวแปดเก้าเก้าถือว่าเนื้อหวานสดเด้งสมราคามากอร่อยสุดๆเลยอันเนี้ยแล้วก็มีเนื้อออสส่วนท้องด้วยนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยเว้ยคือจี่ออกมาแล้วมันนุ่มละลายในปากเลยแบบเนื้อดีมากกับผักนิดนึงก็คือเลิศแล้วก็มีบุฟเก๊กฮวยมีฟองด้วยนะไปลองดูได้เอาล่ะนี่คือเซ็ตร้อยยี่สิบเก้าบาทที่โคตรจะเป็นเซตอาหารกลางวันนะข้าวผัดกิมจิต๊อกโบกีจาจามเงียนหมูผัดซอสเกาหลีข้าวยำใดๆอันนี้คือมีหมดอันนี้คือแค่เซตละร้อยยี่สิบเก้าคือถูกมากแล้วรสชาติอ่ะมันทำถึงนะเว้ยนี่ขอให้สิบเต็มสิบนะกินแล้วรู้สึกว่าคุ้มกับที่จ่ายมากถ้าชอบกินรสชาติต้นตำรับราคาดีๆอ่ะมาร้านนี้เลยอยู่ในโคเรียทาวน์ไปลองได้ร้านชองดำ
เซต รีวิว ซี เลย เซ็ต เข้ม เข้ม ถือว่า คู่กับ คุ้ม หมู อัน ร้าน